มาถึงตัวอย่างสุดท้ายที่เราจะแกะของ ตัวอย่างที่ถูกปล่อยมาในช่วง Disney Investor Day แล้วนะครับ คือ WandaVision ที่ไม่แกะไอ้ Falcon and Winter Soldier เนี่ย เป็นเพราะว่ารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะตรงไปตรงมา แล้วไม่ค่อยมี reference หรือไม่มีอะไรให้ เราต้องมาสังเกตหรือว่ามาบอกให้คนอื่นจ้องตรงนี้ดีๆเท่าไหร่ แต่ว่า WandaVision เนี่ย มีอะไรน่าสนใจเยอะมาก แล้วก็มี reference ทั้ง comic reference ทั้งหนัง ทีวี เดี๋ยวมาดูกัน อ่ะ เพลงประกอบ ของ WandaVision ในฉบับเนี้ยคือ เพลง The Believer ของวง The Monkees ซึ่งเพลงเนี่ย มันร้อง ถึงคนที่ฝันหวานตอนกลางวัน เชื่อว่าฝันจะเป็นไปได้ แล้วก็คือทุกอย่างมีความสุข ซึ่งนั่นเนี่ยตรงๆแล้วมันสื่อถึงวันด้าแน่ๆ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องสังเกตคือเพลง พวกเนี้ยมัน ที่สังเกตอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือเพลงพวกนี้อย่างใน trailer แรกใช้เพลง Twilight Time ของ The Platters ซึ่งเพลงนั้นเนี่ยมาจากปี 1958 อย่างที่เรารู้กันว่าเรื่อง WandaVision เนี่ยจะเล่าไปตามปีต่างๆ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเพลงที่เขาเลือกมาในตัวอย่างที่ 1 เป็น 50 เพลงในตัวอย่างที่ 2 ของ The Monkees เนี่ยก็เป็นเพลงที่ออกมาปี 1967 ก็แสดงว่าเป็นการสื่อถึงยุค 60 จุดที่ 2 ที่น่าสังเกตเนี่ยคือการที่สัดส่วนของจอทีวี ใน trailer เนี่ยเปลี่ยนไป เราเห็นตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่ามันเปลี่ยนไปเป็น 4.3 เหมือนกับทีวีรุ่นเก่า อันนี้ภาพมัน high def ไปหน่อย แต่ว่าจริงๆเนี่ยเขาก็พยายามจะปรับให้มันดูเหมือนทีวีขาวดำนี่แหละ สัดส่วนจอทีวีที่เปลี่ยนไปเนี่ยสื่อถึง ทั้งยุค ที่มาว่าทีวีมันเปลี่ยนจากไซส์นี้ แล้วเดี๋ยวพอไปยุคหลังๆก็คงจะเปลี่ยนเป็น 16:9 อันนี้เป็น 4:3 อยู่ และอีกอย่างหนึ่งคือจะสื่อว่า footage ในตอนที่ เราเห็นกันนั้นเนี่ย มันมาจากมุมมองของใคร มันเป็นความจริงหรือเป็น เรื่องที่วันด้าสร้างขึ้นมา ต่อไปเนี่ยแหละชัด เรายังอันเนี้ยฉากนี้เป็นฉากแรกที่เห็นชัดเจนว่า วันด้ามีพลังสามารถเปลี่ยนความเป็นจริงได้ คือตอนแรกๆเนี่ยเราคิดว่าวันด้าเป็นคนสร้างมิตินี้ขึ้นมาเอง แต่ไปไปมาๆดูตัวอย่างเนี่ยมันทำให้มีสงสัยว่าไอ้ที่ตอนแรกที่เราเองเชื่อมาตลอดเนี่ยอาจจะมีผิดหรือเปล่า เดี๋ยวตอนท้ายจะมา พูดทฤษฎีการมโนว่าพล็อตอาจจะมีอะไรใครอยู่เบื้องหลังใครเป็นศัตรูมาดูกัน นี่ก็อีกฉากหนึ่งที่เราได้เห็นวันด้าใช้พลัง อันนี้ วันด้าดึงเตียงของเธอกับวิชั่นที่เป็นเตียงเดี่ยวเนี่ยมารวมกัน อันนี้มันเป็น เขาเรียกว่าเป็น trope หรือว่าเป็นมุกซ้ำๆที่ใช้ของซิทคอม คืออันเนี้ย ถ้าใช้มุกอย่างเงี้ย คนที่ดูซิทคอมอเมริกันมาจะเข้าใจว่าอันนี้คือ หมายถึงอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ซึ่งอันนี้ในเพจเราได้เขียนไปก่อนแล้ว แล้วเดี๋ยวจะลงลิงก์ให้ดูอีกทีหนึ่ง ฉากนี้คือฉากที่ วันด้าหรือ อาจจะเป็นคนอื่น เปลี่ยนยุคของ บ้านของเธอให้เปลี่ยนจากยุคทีวีขาวดำซึ่งจะเป็น 50 60 ต้นๆเนี่ย ไปเป็น 60 ปลายๆซึ่งบ้านก็จะมีสีแล้วเฟอร์นิเจอร์เปลี่ยนแปลงไป แต่ที่สงสัยเนี่ยคือเห็นไอ้ตรงมุมซ้ายไหมไอ้ที่วงอยู่เนี่ย มันเป็นกำแพง ซึ่งทำไมบนกำแพงถึงจะมี เหมือนเป็นเงาสะท้อนของบ้าน ซึ่งเป็นบ้านที่อยู่บนภูเขา ทำคืออันเนี้ยมันทำให้คิดถึงไอ้ปราสาทโซโคเวียใน Age of Ultron นึกออกป่ะแม้ว่า หลังคาจะสีไม่เหมือนกัน แต่ว่ามันก็ยังทำให้คุ้นๆอยู่ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงว่ามันคืออะไร แต่ว่าคือมันประหลาดมากว่าทำไมภาพสิ่งอยู่นั้นมันไม่ใช่ภาพวาดในกรอบ ต่อไปเนี่ยฉากนี้ทำให้เราเห็นได้ชัดๆว่าวันด้าท้อง แต่ที่น่าสนใจเนี่ยคือฉากเนี่ยถ้าดูใน trailer เราจะเห็นว่าเธอกำลังหมุนตัว ดีไม่ดีตอนที่เธอเริ่มหมุนตัวเนี่ยอาจจะไม่ท้องแล้วพอวนกลับมาเป็นภาพสีปุ๊บ เริ่มท้องทันทีก็เป็นไปได้ น่าคิดน่าคิด เดี๋ยวรอดู ฉากนี้อาจจะต้องพูดถึงนานหน่อย เพราะว่าบางทีเนี่ย เราเห็นตอนแรกก็คือเห็นอ่ะวันด้าใช้พลังกันแล้ว อันนี้เหมือนกับที่เราเห็นมาตอนแรก แต่ที่น่าสังเกตคือหนังสือ ชื่อ Glamorous เนี่ย Glamorous มัน ไม่ใช่หนังสือที่มีหัวมีอยู่จริง แต่ว่าถ้าเป็นคนที่เล่นเกมพวก RPG Tabletop หรือพวกอะไรเงี้ยจะรู้ว่า Glamour มันคือศัพท์หนึ่งที่ใช้แทนคำว่าคาถาเสกได้ บนปก ตัวนางแบบบนปกก็ใส่ชุดที่คล้ายกับชุด Scarlet Witch ของ comic ชุดสีแดง ดังนั้นตอนแรกเนี่ยนึกว่าจะมีไอตัว M จะไปอยู่บนหัวของนางแบบ แต่ว่ามันเป็นตัว R แต่มันก็ยังดูคล้ายๆตัว เขาเรียกอะไรมงกุฎตัว หน้ากากที่วันด้าใส่ แล้วก็บ้านหลังเนี่ย มันสื่อถึงยุค 60 โดยเฉพาะทั้งกระจกสีทั้งบันไดทำให้เรานึกถึงซิทคอม The Brady Bunch ที่อยู่มุมทางซ้ายเห็นไหมมีกระจกสีมีบันไดเหมือนกัน คิดว่าแฟนๆซิทคอมเก่าเนี่ย เดี๋ยวคงมีอีสเตอร์เอ็กมาให้จับกันอีกเยอะเลย ฉากเนี่ยพยายาม ทั้ง slow frame ลง พยายาม cap ทุกเฟรม ก็ยังเห็นไม่ได้ชัด แต่ว่าคือ เราเห็นชัดๆแหละว่า มีหมาแน่นอน แล้วก็ข้างหลังที่เดินตามวันด้าออกมานี่ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเท้าเด็กสองคนหรือเปล่า ถ้าเป็นจริงนี่ก็คือลูกสองคนของเธอคือ บิลลี่กับทอมมี่ที่ใน comic ก็จะโตไปเป็น เรียกว่าโตได้เลย เรียกว่า วิญญาณหายไปแล้วไปเกิดใหม่เป็น บิลลี่กับทอมมี่ที่โตขึ้นมาเป็นสปีดกับวิกเคนที่เข้าทีม Young Avengers ไป ตัวละครที่เคยพูดถึงแล้วล่ะ คือ ชื่อแอกเนส เป็นเพื่อนบ้าน ซึ่งในภาษาซิทคอมเนี่ย ตัวนี้เขาใช้ ศัพท์ว่า nosy neighbor หรือเพื่อนบ้านขี้ยุ่ง ซึ่งจะเป็นเพื่อนบ้านที่คอยโผล่หน้ามายุ่งกับเรื่องของวันด้าตลอด แต่ว่าที่สังเกตเนี่ยคือแอกเนส ตัวละครใน comic มีตัวละครหนึ่งชื่ออากาธาฮาร์กเนส ซึ่งเป็นเหมือนกับครูสอน ของวันด้าเป็นผู้ที่มาคอยสอนให้เธอใช้เวทมนต์ให้ถูกต้อง แอกเนสเนี่ยอาจจะเป็นชื่อย่อคือเอามาจาก 2 ตัวแรกอากาตาเอา AG มาฮาร์กเนสเอา NES มาผสมกันแล้วก็กลายเป็นแอกเนส แล้วก็เนี่ยพยายามคือภาพที่เราได้เห็นใน trailer เนี่ยพยายามจะสื่อว่าเป็นอากาธาถ้าเราดูทุกฉากจะเห็นว่าตัวแอกเนสเนี่ยห้อย สร้อยคอเป็น medallion อยู่ ซึ่งก็คล้ายกับ ที่ อากาธาฮาร์กเนสใส่ใน comic และชุดนี้ก็จงใจให้คล้ายๆชุดที่มีปกของอากาธาฮาร์กเนสด้วย อีกอย่างหนึ่งคือ อันนี้ถ้าเป็นแฟนหนังคลาสสิกจะเห็น ถ้าพูดถึง Wizard of Oz เราจะรู้จัก The Wicked Witch of the West ซึ่งตอนแรกเธอเปิดตัวมาในแคนซัสเนี่ยเป็นคนธรรมดาใช่ไหม ขี่จักรยานมา ฉากนี้เราก็เห็นแอกเนสขี่จักรยานเพื่อจะบอกใบ้ให้เราฟังว่า นี่เป็นแม่มดนะ ตอนแรกๆเนี่ยส่วนตัวคิดไปว่าวันด้าเป็นคนสร้างมิตินี้ขึ้นมาเอง แล้วก็คอยดึงคนรอบตัว เข้ามาอยู่ในนี้ และก็คืออาคาธาเนี่ย อาคาธาอาร์กเนสหรือว่าแอกเนสเนี่ยเข้ามา เพื่อจะพยายามดึงเธอออก หรือว่าถูกใครสั่งให้เข้ามาคอยดูแล วันด้าในโลกที่วันด้าสร้างขึ้นมา แต่พอตัวอย่างนี้มาเนี่ยมันทำให้เราเริ่มสงสัยแล้วว่าทุกคนเนี่ยยอมเข้ามาจริงเหรอ อย่างโมนิก้า ซึ่งโมนิก้านี่เป็นตัวละครจากกัปตันมาเวล2เธอเข้ามา ทักวันด้า แต่ว่าเมื่อถูกถามว่าเธอเป็นใคร เธอเองก็บอกว่าเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเธอเป็นใคร ตัวเพื่อนบ้านที่เราเห็นในฉากวันฮาโลวีนของ trailer เนี่ย เธอก็ทำตากผ้าทำอะไรเป็นพิเศษ แต่ว่าที่ตลกคือตากผ้าตอนกลางคืนใช่ไหม แล้วก็น้ำตาไหล ฉากหนึ่งของแอกเนสก็เหมือนกัน ก็มีฉากที่ มีเสียงพูด ซึ่งจริงๆเสียงพูดเนี่ยบางทีเรา เอาเราพูดถูกพูดคือเราเดาไม่ได้ว่าจริงๆเขาตัดต่อเสียงพูดนั้นมาจากท่อนอื่นหรือเปล่าแต่ว่าเธอถามว่า วันด้ามาที่นี่เพื่อจะช่วยเธอเหรอ นั่นแหละน่าสนใจ คือจริงๆวันด้าอาจจะถูกดึงมาโดยที่ไม่ได้เต็มใจมาเองก็ได้และคนพวกนี้ก็เหมือนกัน อ่ะกำแพงสีแดง กำแพงสีแดงเนี่ยมันซึ่งปกติ ตัว Infinity Stone สีแดงมันไม่ได้ เกี่ยวข้องกับตัว Infinity Stone ของ ที่วันด้าใช้เท่าไหร่เพราะว่าปกติ Mind Stone เนี่ยจะเป็นสีเหลือง ตอนแรกเราสงสัยว่านี่เป็นพลังของวันด้าแต่หลังๆนี่ก็ เริ่มสงสัยแล้วว่ามันใช่เลย รถที่เห็นนี่น่าจะเป็นรถของสอดซึ่งเราก็เห็นรถ ขบวนเนี่ยเข้ามาในตอนที่ มีรถติดเกราะมีรถติดอาวุธเข้ามา แต่รถติดเกราะรถติดอาวุธนั่นน่ะส่วนตัวคิดว่ามันไม่ใช่สอดหรือเปล่า เพราะว่าพวกสอดเนี่ย น่าจะมาทางเป็นมิตรเหมือนพวกชิลมากกว่าไม่น่าจะมีรถติดอาวุธติดนั่นขึ้นมาหรือว่าพวกนั้นเป็นกองทัพเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงปีหน้าอีกแป๊บเดียวแล้ว แต่ Disney Plus จะเข้าไหม <laughs> ไม่รู้ ฉากนี้เนี่ยน่าสนใจมาก จนต้องไปสโลว์มาดู ฉาก Mind Gem ระเบิด ซึ่งอันนี้ถ้าดูไปตอนแรกเราอาจจะคิดว่ามันคือ Mind Gem แค่ ระเบิดใน ตอนปัจจุบันของเนื้อเรื่องใช่ไหมแต่คือพอส่องไปส่องมาทั้งหน้าตาของ วันด้าทั้งสีของ Mind Stone เนี่ยไม่น่าจะใช่ เราลองมาดูกันว่า สโลว์แล้วเราเห็นอะไรบ้าง มาดูกัน อันเนี้ย เห็นไหมเป็นสีฟ้า นะ แล้วก็ระเบิดออกมาเป็นสีเหลือง แล้วเราเห็นวันด้าที่หน้าตาค่อนข้างโทรมในชุด ที่ดูเก่าๆเนี่ย มันทำให้เรานึกถึงฉากใน Age of Ultron แล้วก็ฉากในตอนจบของ Winter Soldier ที่เราเห็น วันด้ากับ Quicksilver อยู่ในห้องทดลองของ Hydra ที่กำลังใช้พลังอยู่ นี่อาจจะเป็นตอนที่ เขากำลังทดลอง ครั้งแรกแล้วก็คือพลังของ Mind Stone เนี่ยเอาออกมาจากตัว อัญมณีของ scepter ของโลกิแล้วก็เอามาทดลองกับวันด้าซึ่ง ตัวเนี้ยไป unlock พลังที่ซ่อนอยู่ในตัวของวันด้าไว้แล้วก็อาจจะได้ boost จากการที่ ได้พลังจาก Mind Gem ขึ้นมา อันนี้น่าจะเป็นประเด็นสำคัญที่เราจะได้รู้มากขึ้นถึงพลังของวันด้าใน ตัวซีรีส์นี้ มาอันนี้ เราก็จะมา เป็นทฤษฎีการมโน เดาว่าเนื้อเรื่องจริงๆอาจจะเป็นอะไร จากตอนแรกที่เราคิดว่าวันด้าเป็นคนสร้างมิติขึ้นมา แล้วอาจจะเป็นอันตรายต่อโลกเนี่ยอาจจะไม่ใช่ละ เราคิดว่ามีใคร ที่เข้ามา ควบคุมครอบงำ ทำให้วันด้าใช้พลังตัวเองออกมาในแนวนี้มากกว่า เพราะว่าจริงๆเธอก็ดูเหมือน ประหลาดใจเหมือนกันที่ตัวเธอมาอยู่ที่นี่ ใครกันนะที่จะคุมได้ ทางเราเนี่ยคิดว่ามันน่าจะเป็น มีอะไรเกี่ยวข้องกับ ชายในชุด ตัวคนเลี้ยงผึ้งนี่แน่นอน เราคิดว่าคนที่มา คอยบงการคอยผลักดันให้วันด้าใช้พลังออกมาเนี่ย เป็นคนที่ได้ประโยชน์มาจากการที่กำแพงระหว่างมิติ อ่อนแอลง ทำให้เขาสามารถออกมาได้ ส่วนตัวเนี่ยคิดว่า น่าจะเป็นไม่เป็นไนท์แมร์ผู้ที่ เป็นเจ้าแห่งดินแดนแห่งการฝันร้ายที่ได้พลังมาจากการที่คนฝันคนมีความกลัวเนี่ย จับกลุ่มแม่มด ซึ่งรวมถึงแอกเนสแล้วก็อาจจะเป็นเพื่อนบ้านคนอื่นด้วยเป็นแม่มด หรือเป็นคนที่ใช้พลังอะไรที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้เนี่ยมารวมกันเพื่อตัวเองคอย feed พลังจากพวกนั้นเพื่อ จะได้ออกจาก ดินแดนแห่งฝันร้ายของตัวเองที่กักขังเขาอยู่เนี่ยออกมายังโลกเราแล้วก็คือจะทำอะไรชั่วร้ายไปเหมือนกัน หรือว่าก็อาจจะเป็นเมมฟิสโต ที่ ก็คือหลักการก็คล้ายๆกันนี่แหละก็คือรวมพวกที่ใช้พลังใช้เวทมนต์คาถามาเพื่อเพิ่มพลังให้ตัวเองแล้วก็เพื่อจะทะลุออกไป ทั้งสองคนเนี่ยอธิบายได้ว่าทำไม ด็อกเตอร์สเตรนจ์ถึงจะมามีบทสำคัญในชีวิตของวันด้าทั้งในภาคนี้และในหนังเดี่ยวของเขาเอง เนี่ย พลังแดง ก็ทำให้เราสงสัยนะว่าเป็นไปได้ไหมว่ามันจะเป็นเมฟิสโต แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย มันก็มีไอ้โปสเตอร์ของ WandaVision อันใหม่สุดออกมาใช่ไหมที่ให้เราเห็น ตาสีเขียวของวันด้า ก็เลยเริ่มงงว่ามันจะเป็นตัวละครไหนกันแน่ โอเค ดูจบแล้วคิดว่าไงกัน ลองพูดลองเสนอลองคอมเมนต์มาได้ เพราะว่าจริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่าแม้ว่าเราจะวิเคราะห์อะไรเยอะแยะ มันไม่มีอะไรที่มันเป็น 100% เพราะว่านี่คือแนวคิดเท่านั้น เราก็คงไม่รู้หรอกจนกว่าจะได้ดู เพราะบางทีเนี่ยแฟนๆของเพจสมาชิกของเพจเราเนี่ย มีแนวคิดที่น่าสนใจมากจนบางทีเราก็ยังทึ่งไปเองเลย เพราะฉะนั้นลองคุยกันมาดู แล้วถ้าน่าสนใจเราก็จะเอาไปทำภาพลงเครดิตให้แล้วลงในเพจอีกที โอเค แล้วเดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะ